รัก 4 ปี แอริน ยุกตะทัต อวดหุ่นเช็คอินสวิต เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่นอกจากดีกรีด้านการแสดงจะยอดเยี่ยมแล้ว ด้านความสวยของเธอคนนี้ก็ไม่แพ้ใครเลยค่ะ สำหรับนักแสดงสาวสวย แอริน ยุกตะทัต ซึ่งถ้าเข้าไปส่องใน IG ก็จะเห็นเธอคนนี้มีความโดดเด่นเรื่องความสวยไม่แผ่ว ล่าสุดก็ทำเอาวงการต้องยอมเลยล่ะค่ะ เมื่อแอรินออกมาปล่อยภาพอวดหุ่นที่เป๊ะปัง หน้าท้องแบนราบ ผิวเรียบเนียน นอนโพสท่าชิวๆริมสระน้ำ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ บอกได้คำเดียวค่ะ ว่าเห็นแค่นี้พริกยังเรียกพี่ สมแล้วกับฉายาเจ้าแม่สายสุขภาพค่ะ ซึ่งแอรินก็กำลังคบหาดูใจกับไฮโซเบน เบญจะ เบญจรงคกุล มาเป็นระยะเวลากว่า 4 ปีแล้วนะคะ ซึ่งหนุ่มคนนี้ก็เป็นหนุ่มตี๋ไฮโซ หนึ่งในสมาชิกจากตระกูลเบญจรงคกุล หรือเป็นหลานชายของเจ้าสัวบุญชัย สามีของดาราตั๊กบงกชนั่นเองค่ะ